สงสัยต้องใช้ไมค์
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
ท่านพี่น้องมวลมหาประชาชนที่รักทุกท่านครับ วันนี้ บนเวทีแห่งนี้ ตัวแทนของพี่น้องชาวไทยมุสลิม ขออนุญาตที่จะมาเป็นกำลังใจ ให้คณะกปปส คุณลุงกำนันสุเทพเทือกสุบรรณและมวลมหาประชาชนทุกท่านครับที่จะร่วมมือกันในการปฏิรูปประเทศไทย ผมกับรองศาสตราจารย์ดรประกรณ์ปริยากร ขออนุญาตที่จะได้นำความจริงมา สนทนากันบนเวทีแห่งนี้เพื่อจะได้คลี่คลายความกังวลปริวิตกของพี่น้องประชาชนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันวานนี้เกี่ยวกับเรื่องของ กระแสข่าวที่แพร่สะพัดไปในโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับเรื่องของกปปส ที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังในกรณีที่ถูกกล่าวหาพาดพิงว่าไปลบหลู่ดูหมิ่นดูแคลนในเรื่องหลักการศาสนาอิสลามอาจารย์ประกรณ์ที่เคารพครับวันนี้มวลมหาประชาชนของพวกเราที่ออกมาร่วมกัน เรียกร้องให้มีการปฏิรูปบ้านเมืองนั้นผมคิดว่ามันเป็นคำตอบที่ชัดเจนว่าทำเพื่อพี่น้องประชาชนทุกภูมิภาคของประเทศทุกหมู่เหล่าทุกศาสนาเพราะความจริงที่ปรากฏคือวันนี้คนไทยทั้งประเทศกำลังได้รับความทุกข์ยากจากการเมืองที่เกิดขึ้นด้วยระบอบทักษิณวันนี้พี่น้องประชาชนทุกศาสนาจึงออกมาร่วมมือกับกปปสเพื่อเรียกร้องให้มีการปฏิรูปในขณะเดียวกันครับการที่จะแก้ไขปัญหา ซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องใหญ่และกระทบกระเทือนกับผลประโยชน์ของคนส่วนหนึ่งที่จ้องมองแต่ผลประโยชน์ส่วนตนมากกว่าผลประโยชน์ของชาติแน่นอนที่สุดแล้วครับเขาก็ต้องขัดขวางต้องต่อสู้ทุกวิถีทางเพื่อจะรักษาเก้าอี้และอำนาจให้อยู่ยาวนานแสนนานสิ่งเหล่านี้นั่นเองมันอาจจะเป็นมุมแมลงที่กลับมาสู่กปปส ด้วยกับการใส่ร้ายด้วยการกล่าวหาหลายต่อหลายวิธีการแต่ผมเชื่อมั่นว่าพวกเราได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากครับผ่านแก๊สน้ำตาผ่านกระสุนยางและผ่านกระสุนจริงจนผ่านลูกระเบิดมาแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องแถลงการที่ทำให้พี่น้องชาวมุสลิมไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องกปปสนั้นอาจารย์ประกรณ์มีความเห็นอย่างไรครับ
ท่านพี่น้องมวลมหาประชาชนผู้รักชาติรักแผ่นดินทุกท่านครับ ผมเรียนว่าการปฏิรูปประเทศในคราวนี้เนี่ยนะครับ เราไม่มีทางทำได้เลยถ้าหากว่า พวกเราทุกคน ขาดคุณธรรม ขาดจริยธรรม เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่หมู่บ้านเล็กๆที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังเนี่ยนะครับ เป็นความพยายาม ของคนกลุ่มหนึ่งที่จะทำให้พวกเราเนี่ยนะครับ แตกแยกกัน ในการอยู่ร่วมกันของบรรดาศาสนิกชนต่างๆ แต่ว่าในทัศนะของผมครับอาจารย์สมัยและ ท่านพี่น้องทุกท่านครับว่า สัญญาณอย่างนี้สะท้อนให้เห็นว่า เราจะมีชัยชนะในไม่ช้านี้แน่นอนแล้วครับ ความพยายามอย่างนี้เนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นตลอดมา ในการทำงานของผู้ที่คลั่งไคล้ในระบอบทักษิณ เวลาที่ระบอบทักษิณทำลาย ความชอบธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้น บรรดาคนที่ทำเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ไม่พยายามที่จะไปต่อต้านเลย แต่เวลาที่พวกเราพยายามจะสร้างความดีงามและดึงเอาสันติกลับคืนมาในประเทศนี้เหมือนที่เราเคยอยู่ร่วมกันมานานเท่านาน คนเหล่านี้ก็พยายามที่จะใช้เหตุการณ์จากจุดเล็กๆแล้วก็ถ้าเราไปตื่นตัวกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ เราก็จะ เล่นตามเกมของเขา วิธีการที่เขาทำก็คือว่า มีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับเข้าไปปิดล้อม โรงเรียน และมัสยิดนะครับที่ อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
หมู่บ้านสุโซ
ซึ่งเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่เราคิดว่าเป็นจุดเดียวที่เกิดขึ้นในจังหวัดตรัง แต่ว่าในฐานะที่ผมเองเนี่ยมองในเรื่องนี้เวลาที่เรา จะ คิดอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องสอบสวนทวนความหาความจริง ไม่มีทางที่เราจะไปลงโทษคนโดยปราศจากวิธีคิดในลักษณะที่ได้กระทำกันในเรื่องเช่นนี้เพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนต่อ พี่น้องมวลมหาประชาชนที่เป็นมุสลิมที่อยู่ทั่วประเทศนะครับว่าเรื่องอย่างนี้ ผมพูดคุยกันกับบรรดา คณะกปปสแล้วเนี่ยเราไม่มีทางที่จะทำงานในลักษณะที่ ที่กำลังเป็นอยู่ในเวลานี้ อยากจะเรียนต่อท่านพี่น้องว่าการ ใส่ไคล้ลงไปใน Facebook ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นสื่อทางสังคมไม่ใช่สื่อส่วนตัว เรื่องทำนองนี้จึงไม่น่าที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจึงจะเรียนต่อคนที่ทำเรื่องนี้นะครับว่าถ้าท่านไม่ร่วมมือกับเราก็ไม่เป็นไรแต่อย่าขัดขวางพวกเราในการที่จะชำระล้างแผ่นดินนี้ให้สะอาดสดใสด้วยคุณธรรมของทุกศาสนาครับ
พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับ มวลมหาประชาชนมาชุมนุมในกรุงเทพมหานครเป็นเวลา แปดสิบสาม วันผ่านพ้นไปแล้ว ในแผ่นดินกรุงเทพมหานคร ไม่ได้มีแต่เฉพาะวัดวาอารามในพระพุทธศาสนา ไม่ได้มีแต่เฉพาะโบสถ์โรมันคาทอลิกหรือของโปรเตสแตนต์ มีมัสยิดอิสลามอยู่จำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด มัสยิดกปปส.ที่มาร่วมชุมนุมในกรุงเทพมหานครจำนวนมากกว่า สิบ ล้านคนไม่เคยเข้าไปขัดขวางหรือเข้าไปลบหลู่ดูหมิ่นในเรื่องการปฏิบัติศาสนกิจของพี่น้องชาวไทยมุสลิมในเขตกรุงเทพมหานครและในที่อื่นๆซึ่งเป็นเวทีคู่ขนานแม้แต่ครั้งเดียวนั่นแสดงให้เห็นว่าเป็นการยืนยันว่ากปปส.นั้นให้เกียรติในเรื่องของศาสนาไม่มีเจตนาในการลบหลู่ดูแคลนแม้แต่น้อย ตรงกันข้าม สิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ คงเป็นการจ้องหาจังหวะและโอกาสของบุคคลที่สวามิภักดิ์จงรักภักดีต่อระบอบทักษิณเพราะเขาทราบดีครับว่านายใหญ่ของเขาได้ก่อกรรมทำเข็นสร้างบาดแผลอันร้าวลึกในหัวใจของชาวไทยทุกหมู่เหล่า รวมทั้งชาวไทยมุสลิมด้วยจากเหตุการณ์อุ้มฆ่าในภูมิภาคภาคใต้จากเหตุการณ์ที่เป็นการละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติมีการใช้อาวุธหนักถล่มฆ่าคนผู้บริสุทธิ์ในมัสยิดกรือเซะซึ่งเป็นบ้านของพระเจ้าดับดิ้นสิ้นชีวิตครั้งเดียว สามสิบสอง คน มีการฆ่าคนมุสลิมที่กำลังถือศีลอดเพื่อพระผู้เป็นเจ้าในเดือนรอมฎอนอันมหาประเสริฐดับดิ้นสิ้นชีวิตด้วยอาการอันทรมานถึง แปดสิบห้า คน เหตุการณ์เหล่านี้ชาวโลกเขารู้ดีครับว่าทักษิณฆ่ามุสลิม
เหตุการณ์ที่ ตากใบ เหตุการณ์ที่กือเซะ นำไปสู่ความร้าวฉานอย่างรุนแรง ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นำไปสู่ความขัดแย้งนำไปสู่ความไม่สงบสุขในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และอาจจะกล่าวได้ว่าตั้งแต่ระบอบทักษิณครองเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพียงสามปีหลังจากนั้นนะครับปี สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบเจ็ด และเรื่อยมาจนถึงวันนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ สิบสอง ปีคนมุสลิมได้รับการกระทบกระเทือนทางจิตใจอย่างรุนแรง ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยคนมุสลิมทั้งหลายก็ต้องประนามระบอบทักษิณแน่นอน เพราะฉะนั้นคนมุสลิมบางส่วนที่จะไปรับใช้ในสิ่งเหล่านี้เนี่ย ผมเรียนต่อท่านทั้งหลายด้วยความเคารพนะครับ ถอนตัวออกมาเถอะครับ เพราะว่า ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาแห่งสันติ มาดูก็ได้นะครับว่าในเวทีการชุมนุมทั่วกรุงเทพ เรามีสถานที่ละหมาด ให้กับพี่น้องมุสลิมทุกคน เรามีอาหารมุสลิม
อาหารฮาลาล
ที่มีผู้คนทั้งหลายเนี่ยนะครับบริจาควันแล้ววันเล่าตลอดมา และก็พยายามที่จะทำให้ความสมานฉันท์นั้นเกิดขึ้นให้ได้ ไม่มีทางแล้วครับที่ความชอบธรรมในแผ่นดินนี้ ความสมานฉันท์ในแผ่นดินนี้ ความปรองดองในแผ่นดินนี้จะเกิดขึ้นได้ ถ้าไม่ใช้หลักธรรม คุณธรรม และจริยธรรมทางศาสนา เพราะฉะนั้นครับท่านพี่น้องครับ ให้กำลังใจบรรดาพี่น้องมุสลิมทั้งหลายที่ไม่มีทางที่จะถูกหลอกให้เป็นเครื่องมือต่อไปอีกแล้วครับพี่น้องครับ
มวลมหาประชาชนที่รัก ในหลักการศาสนาอิสลาม ได้สอนไว้ ว่าเมื่อเขาตบหน้าเราซีกหนึ่งเราจะไม่ โง่พอที่จะหันแก้มของเราให้เขาตบซ้ำสอง ชั้นใดก็ชั้นนั้น เราจะไม่ถูกงูร้ายอสรพิษขบกัดเราในรูเดิม เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งแต่ละครั้งที่ทำให้ระบอบทักษิณเจริญเติบโตนั่นหมายความถึงความชอกช้ำระกำทรวงของพี่น้องชาวไทยทุกหมู่เหล่า รวมทั้งพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่มีอยู่ไม่น้อยกว่าเจ็ดล้านคนในแผ่นดินนี้ด้วยครับ วันนี้คนส่วนหนึ่ง ที่หันเหออกจากหลักการของศาสนาที่บริสุทธิ์ หลักการศาสนาสอนให้เราเคารพในพระเจ้า เชื่อมั่นในพระเจ้า ซื่อสัตย์ในพระเจ้า ให้เห็นพระเจ้าสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด แต่ระบอบทักษิณต้องการให้คนบูชาเงิน ด้วยระบบทุนนิยมสามาน พวกเราคนส่วนใหญ่ที่นับถือพระเจ้าเราบอกเงินไม่ใช่พระเจ้า พระเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งของเราแต่คนบางส่วนที่คิดนอกกรอบบอกว่าเงินไม่ใช่พระเจ้าก็จริงแต่คนของพระเจ้าต้องการใช้เงินถึงได้เกิดพวกข้าทาสบริวารรับใช้ทักษิณครับ
ท่านพี่น้องมวลมหาประชาชนทุกท่านครับ แปดร้อยปีของการเป็นประเทศไทยเนี่ย ประเทศนี้ ให้สิทธิเสรีภาพ ต่อคนมุสลิมเนี่ยนะครับ มากกว่าประเทศใดๆในโลก แม้แต่ในประเทศที่มุสลิมเป็นคนส่วนใหญ่เอง ก็ไม่ได้มีสิทธิเสรีภาพเท่ากับคนมุสลิมในประเทศไทย คนมุสลิมในประเทศไทยต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลที่จะพัฒนาประเทศนี้มาตั้งแต่กรุงอยุธยาราชธานีเรื่อยมา ในสายตระกูลของผมเองเนี่ยนะครับ ก็รับใช้แผ่นดินมาโดยตลอดผมเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผมเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผมเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ผมได้รับเกียรติ ผมได้รับเกียรติจากแผ่นดินนี้ ให้เป็นข้าราชการระดับสูง ให้ได้รายทุนการศึกษาที่ดี ให้มีชีวิตครอบครัวที่ดี เพราะฉะนั้นบรรพบุรุษของคนมุสลิมทุกคนเนี่ยนะครับเขาจะสอนเหมือนกันหมดว่า เงินโกงแผ่นดินเลี้ยงลูกไม่ได้ครับ พูดอีกครั้งหนึ่งนะครับบรรดาข้าทาสบริวารของระบอบทักษิณเงินโกงแผ่นดินเลี้ยงลูกไม่ได้ครับ ที่ยังอยากจะพูดคำที่มันหนักแน่นกว่านี้แต่กำนันบอกว่าวันนี้ให้พูดด้วยภาษาสุภาพ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคนบางคนที่เป็นข้าทาสบริวารนั้น จะฟังภาษาสุภาพออกหรือไม่
พี่น้องที่รักครับ ขออนุญาตกลับมาที่โซเชียลมีเดีย ที่นำเสนอข่าวคราว ต้องการที่จะให้ร้ายต่อกปปส ผมเรียนพี่น้องครับว่าผมกับอาจารย์ดรประกรณ์ปริยากร อยู่ที่กรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม เราไม่เห็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นที่ตำบลสุโซอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง ในขณะเดียวกันครับคนที่ออกแถลงการแพร่ข้อมูลไปทั่วประเทศก็อยู่ที่ อำเภอหาดใหญ่อยู่ที่ หมู่บ้านบ้านเหนือ ไม่ได้อยู่ที่ อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง เขาก็รับการบอกเล่ามาอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าหากว่าได้ใช้หลักพินิจพิเคราะห์พิจารณา จากคำสอนของพระคัมภีร์อัลกุรอานที่บัญญัติไว้มีความว่า ศรัทธาชนทั้งหลาย เมื่อคนชั่วนำข่าวใดๆมาบอกพวกสูเจ้าแล้ว สูเจ้าจงสอบสวนไต่สวนให้ชัดเจนเสียก่อนก่อนที่จะกระทำการใดๆลงไปกับคนอีกกลุ่มหนึ่งด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ หาไม่แล้วเจ้าจะต้องมาเสียใจในภายหลังนี่คือสัจธรรมของอัลอิสลามแต่ปรากฏว่าวันนี้คนที่ขาดเหตุขาดผลพยายามที่จะบิดเบือนและพยายามที่จะทำให้เรื่องนี้กลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว เราทราบดีครับว่ามีหน่วยงานบางหน่วยงานใช้ความพยายามที่จะสร้างความแปลกแยกในสังคมต้องการที่จะใช้เงินเป็นอามิสเข้าล่อดึงดูดเอาผู้นำองค์กรศาสนาไปเป็นเครื่องมือหน่วยงานนั้นคือสอบต.ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้ หยุดเถิด อย่าผลาญเงินของแผ่นดิน อย่าผลาญเงินภาษีของประชากรทั้งประเทศ เพื่อสร้างความชอบธรรมและกลบเกลื่อนความผิดของระบอบทักษิณ ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิดหรอกครับ
ท่านพี่น้องทั้งหลายครับ ในการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย ต่อจากนี้ไป เราไม่มีทางเลยนะครับว่า จะใช้วิธีการ ลูกเล่นแบบคนทรยศแผ่นดิน เราไม่มีทางที่จะใช้วิธีการเช่นนั้น และผมเองนั้นพร้อมที่จะบอกกับท่านทั้งหลายว่า กปปส.ไม่มีทางที่จะใช้วิธีการ แบ่งแยกและปกครองเหมือนที่ระบอบทักษิณพยายามที่จะทำตลอดมา วันนี้ ความแตกแยกเกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้าครับพี่น้อง ความแตกแยกเกิดขึ้นในระบบราชการ เกือบทุกกระทรวงทบวงกรม วันนี้ผมดีใจนะครับว่า ข้าราชการทั้งหลาย เริ่มออกมาสู้กับระบอบนี้อีกต่อไปเราจะต้องสู้ต่อไปครับบรรดาพี่น้องข้าราชการทั้งหลายอย่าหยุดนิ่งที่จะชี้แจงความจริงให้กับคนในประเทศนี้รับรู้ว่าระบอบทักษิณกินแผ่นดินนี้แบบใดบ้าง พอกันที หมดเวลาสำหรับคนเหล่านี้ หมดเวลาที่ข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบางคน ไปให้ทักษิณ ติดยศติดดาวให้สิ่งเหล่านี้เป็นการทรยศต่อแผ่นดินนะครับ
พี่น้องที่รัก ความพยายามของระบอบทักษิณ นอกเหนือจากทุจริตคอร์รัปชัน โกงกินบ้านกินเมือง ทำลายความมั่นคงของประเทศ ทำลายความรักสมัครสมานสามัคคีในหมู่คนไทยแล้ว ยังพยายามที่จะวางแผนอุบายในการทำลายองค์กรศาสนา ได้มีการวางแผนล่วงหน้า จากเหตุการณ์ครั้งนี้ จะเห็นได้ชัดเจนว่า สถานีโทรทัศน์อย่างช่องสามคุณสรยุทธ์ สุทัศนจินดา นำเอาเรื่องเหล่านี้ไปตีแผ่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต โดยระบุว่ามีแถลงการจากสำนักจุฬาราชมนตรีเอาความเสียหายไปให้กับองค์กรศาสนา ซึ่งข้อเท็จจริงแล้วแถลงการฉบับนั้นไม่มีลายมือชื่อของผู้ใดลงนามแม้แต่คนเดียวแต่สรยุทธ์เอาเรื่องนี้ไปเป็นเรื่องใหญ่เพื่อหวังขยายผล ต้องการ ให้พี่น้องชาวมุสลิม เกิดการต่อต้าน ต่อคณะกปปสและมวลมหาประชาชน กระดาษแผ่นหนึ่ง อาจจะถูกจรกรรมไป กระดาษแผ่นหนึ่งอาจจะถูกพิมพ์อัดสำเนา กระดาษแผ่นหนึ่งอาจจะมีคนที่คิดคดไม่ซื่อนำเอาเอกสารไปใช้ประโยชน์เพื่อรับใช้ระบอบทักษิณแต่นั่นไม่ใช่หมายความว่าเป็นมติของมวลพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่ยืนอยู่บนเวทีนี้ล้วนแล้วแต่เป็นอิหม่ามเป็นคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดคนเหล่านี้คือคนที่รับผิดชอบต่อชะตากรรมของสังคมมุสลิมเขายืนยันมาปรากฏตัวว่าขอยืนยันว่าจะร่วมมือกับกปปส และมวลมหาประชาชน ในการปฏิรูปประเทศไทย
ขอพูดสื่อความไปถึงสรยุทธสุทัศนจินดา เราเคารพในความเป็นวิชาชีพของคุณนะ แต่คุณกำลังทรยศต่อวิชาชีพสื่อสารมวลชน เอาคนที่ส่งกระดาษแผ่นเดียว ใช้หัวของสำนักจุฬาราชมนตรี โดยไม่มีคนลงชื่อ แต่คุณเอาไปประกาศ ต่อคนทั้งแผ่นดินโดยคุณบอกว่าได้กระดาษแผ่นนี้มา โดยไม่สอบสวนทวนความนี่หรือการเป็นสื่อสารมวลชนในประเทศนี้ จะคิดด้วยหลักธรรมทางศาสนาใดๆผิดหลักธรรมทุกศาสนาสรยุทธ์เอ๋ย คุณสรยุทธ์หากินบนความแตกแยก ของผู้คนในแผ่นดินนี้มาตลอด ไม่เคยเสนอข่าวด้านบวกของประเทศไทยให้โลกนี้ได้รับรู้เลยหรืออย่างไรครับ ท่านพี่น้องครับ
วะ
จำคำผมไว้สักคำหนึ่ง เราเกิดบนแผ่นดินนี้ เราต้องสร้างมุมบวกสร้างวิธีคิดเชิงบวกให้กับคนบนแผ่นดินนี้ ไม่ใช่หากินกับความแตกแยก แล้วก็ได้เงินมหาศาลร่ำรวยโดยไม่ถูกตรวจสอบเลย ผมไม่มีวันเป็นศัตรูกับคุณสรยุทธ์ เพราะผมเป็นครู ผมสอนคนไปสร้างประเทศนี้ครับ คุณต้องทำหน้าที่สมัย มิฉะนั้นแล้ว เราต้องปฏิรูปอสมทนะครับ เพราะช่องสาม ช่องสามเป็นขององค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทยไม่ใช่ของสรยุทธ์สุทัศนจินดาครับพี่น้อง
พี่น้องที่รัก การวางแผนอันแยบยลที่จะทำลายกปปส ต้องการจะทำลาย ความน่าเชื่อถือของลุงกำนันสุเทพเทือกสุบรรณ อันที่จริงวันนี้ทวีสอดส่อง ได้พยายามใช้เครือข่ายเพื่อจะระดมผู้นำองค์กรศาสนาในห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ ออกมาร่วมกันออกแถลงการเพื่อประนามกปปส แต่ความรู้เท่าทัน ประกอบกับเมื่อวันวาน ผู้ใหญ่ สาธิตวงหนองเตย ได้เรียนประกาศว่าถ้าเกิดความผิดพลาดใดๆขออภัย เมื่อคืนนี้ลุงกำนันสุเทพพูดแบบลูกผู้ชายว่าถ้าคนออกมาช่วยปปปสด้วยกับลักษณะของจิตอาสาแล้วเกิดกระทำการอันใดไม่บังควรผิดพลาดขอประทานอภัยไปถึงพี่น้องมุสลิมวันนี้ประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลาได้โทรศัพท์พูดคุยกับลุงกำนันสุเทพเทือกสุบรรณว่าวันนี้ผู้นำศาสนาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะไม่ตกเป็นเครื่องมือของระบอบทักษิณอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นในที่สุด คนดีย่อมเข้าใจเจตนารมณ์ของคนดี คนชั่ว ย่อมสมคบรวมหัวกับคนชั่ว พระเจ้าสร้างนรกและสวรรค์มานั้นเป็นความยุติธรรมที่สุดแล้ว สวรรค์มีไว้สำหรับคนดี นรกมีไว้สำหรับคนชั่ว แต่กว่าจะถึงวันที่ตกนรกอาจจะหลอกลวงพี่น้องประชาชนไปได้ ก็ขอให้พี่น้องได้เข้าใจร่วมกันเถิดว่า ความจริงทั้งนรกและสวรรค์นั้นเห็นกันในบัดดล วันนี้ต่อให้รวยล้นฟ้าก็ไม่มีความสุขเพราะว่านรกอยู่ในอกอยู่ในใจตลอดเวลา พี่น้องที่รักและเคารพครับ คนเราต่อให้มีเกียรติมีความร่ำรวยมากสปานใด กลับเข้าเคหสถานบ้านช่องของตัวเองไม่ได้ก็อดสูเป็นที่สุด เพราะฉะนั้นขออย่าได้เอาเยี่ยงอย่างคนโกงนั่นเป็นตัวอย่างที่ไม่ควรจดจำและต้องสั่งสอนลูกหลานว่าอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง พี่น้องครับ เพื่อให้วันนี้ได้จบสิ้นโดยสมบูรณ์ ผมจะขออนุญาตให้ผู้นำศาสนาอิสลาม ได้กล่าวนำวิงวอน ขอพระเมตตาจากพระผู้เป็นเจ้าได้โปรดประทานความสันติสุขให้กับประเทศไทยอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราและขอให้มวลหมู่คนดีจงมีชัยเหนือเหล่าอาธรรมทรชนทั้งหลายขอให้พี่น้องได้วิงวอนร่วมกันครับ
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات،
آمين.
وتقضي لنا بها من جميع الحاجات،
آمين.
وترفعنا بها عندك على الدرجات،
آمين.
وتبلغنا أقصى الغايات من جميع الخيرات في جميع الحياة وبعد الممات.
آمين.
اللهم انزل البركة والسلامة علينا وعلى هذه المملكة الجميلة التايلاندية المبتسمة.
آمين. آمين.
اللهم احفظ ملكنا وملكتنا وأمرائنا كلهم يا رب العالمين.
آمين.
اللهم فوزنا على أعدائنا وأعدائك الذين كانوا مخربين ومفسدين قوانينا وأنظمة البلد
آمين.
حتى ظهرت الفساد إلى جميع أنحاء المملكة يا رب العالمين.
آمين.
اللهم أغلبنا وفوزنا عليهم. اللهم أغلبنا وفوزنا عليهم. اللهم أغلبنا وفوزنا عليهم برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดร็อบบีศ็อลลิอะลัยฮิวะซัลลิม
ขอบพระคุณมากครับพี่น้องมวลมหาประชาชนทุกท่านครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ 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 กราบขอบพระคุณผู้นำทางศาสนาอิสลาม คณะอิหม่าม ผู้นำทางศาสนาอิสลามนะคะ ดรประกรณ์ปริยากร อดีตคณบดีรัฐประศาสนศาสตร์จากนิด้า และอาจารย์สมัยเจริญช่างนะคะ กราบขอบพระคุณมากที่มาให้ข้อมูลข้อเท็จจริงกับเรา มีข้อมูลข้อเท็จจริงเรื่องหนึ่ง